สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ผมมีเจคอมเมนต์จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ความคิดเห็น .com สำหรับวันนี้ก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกแล้วนะครับ วันนี้จะเป็นประเด็นของคอมเมนต์ชาวจีนและชาวเวียดนาม ก่อนเกมการแข่งขันระหว่างทีมชาติจีนและทีมชาติเวียดนาม ในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกรอบที่ 3 เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคอมเมนต์ของชาวจีนและชาวเวียดนาม ก่อนเกมการแข่งขันระหว่างทีมชาติจีนและทีมชาติเวียดนาม ในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกรอบที่ 3 จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ โดยเราจะเริ่มต้นที่คอมเมนต์ของชาวจีนกันก่อนเลยนะครับ โดยความคิดเห็นท่านแรกกล่าวว่า พูดตามตรงเลยนะ ทีมชาติจีนพบกับทีมชาติเวียดนาม ถือว่า 50-50 ชนะก็ได้ แพ้ก็ได้ น่าเศร้าที่ฟุตบอลทีมชาติจีนถอยหลังลงคลอง มุมมองท่านต่อมาครับ บางทีอาจจะเสมอก็ได้นะ คอมเมนต์ท่านมากล่าวสั้นๆว่า ศึกแห่งศักดิ์ศรี ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ก็ไม่เห็นสำคัญอะไรเลย ชาวจีนท่านต่อมามีมุมมองว่า เวียดนามน่าจะเป็นทีมเดียวสำหรับการแข่งขันในนัดที่เหลือที่ทีมชาติจีนจะไม่แพ้ ต้องคว้าโอกาสเอาไว้ให้ได้ คอมเมนต์ท่านมาครับ โค้ชทีมชาติเวียดนามกล่าวว่า ทีมชาติจีนกำลังจะได้เจอกับบททดสอบที่ยากลำบาก ถ้าหากทีมชาติจีนไม่มีความมั่นใจ แล้วจะเอาอะไรไปสู้ ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า ผมพูดมาหลายทีแล้วว่า อย่าเรียกว่าทีมชาติ ให้เรียกว่าฟุตบอลชาย ถ้าหากเปรียบเทียบกับทีมชาติในยุค 80-90 ฟุตบอลชายในปัจจุบันก็แค่ระดับอนุบาล มุมมองท่านต่อมาครับ ดังคำกล่าวที่ว่า มิตรภาพต้องมาก่อน ส่วนการแข่งขันมาทีหลัง ฟุตบอลทีมชาติจีนชนะก็ดี แต่แพ้ก็ไม่เป็นไร ชาวจีนท่านต่อมาคอมเมนต์เอาไว้ว่า แค่เล่นกับเวียดนาม ก็ยังทำให้คนกลัวและปลงตกได้ขนาดนี้ ถ้าหากได้เข้าไปเล่นฟุตบอลโลก ก็คงจะเป็นโศกนาฏกรรมแน่ๆ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ทีมชาติจีนสามารถสู้เพื่อผลเสมอได้ มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า มั่นใจว่า คราวนี้ทีมชาติจีนจะเอาชนะได้อย่างแน่นอน ทีมชาติจีนแข็งแกร่งกว่าทีมชาติเวียดนาม จากนั้นก็มีผู้มาตอบใต้เมนนี้ว่า มันถือเป็นเรื่องปกตินะ ที่ทีมชาติจะชนะหรือแพ้ก็ได้ แล้วก็มีอีกท่านเข้ามาตอบใต้เมนนี้ว่า การพบกับทีมฟุตบอลของประเทศขนาดเล็ก มันสมเหตุสมผลแล้วเหรอที่จะบอกว่าชนะหรือแพ้ก็ได้ คอมเมนต์ท่านมาครับ ไม่ว่าจะแพ้หรือชนะ มันก็ไร้ความหมาย ชาวจีนท่านต่อมาแสดงความคิดเห็นว่า มันคือวันตรุษจีน ดังนั้นทีมชาติจีนไม่ควรจะสร้างปัญหาให้กับประเทศชาตินะ มุมมองท่านต่อมาครับ ทีมชาติจีนควรจะอุ่นเครื่องกับกัมพูชาหรือลาวก่อนนะ เพื่อที่จะดูว่าพวกเขาสามารถเอาชนะได้หรือไม่ คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า จากทีมชั้น 3 ในระดับนานาชาติ กลายมาเป็นทีมชั้น 3 ในระดับเอเชีย ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ สิ่งที่ทีมชาติจีนยังขาดอยู่ก็คือสปิริตและโมเมนตัม ชาวจีนท่านต่อมามีมุมมองว่า ฉันรู้สึกเป็นกังวลว่าฟุตบอลทีมชาติจีนเอาชนะทีมชาติเวียดนามได้ และพวกเขาจะมาระบายที่ฟุตบอลชาย คอมเมนต์ท่านมาครับ ไม่น่าแปลกใจอะไร ถ้าหากทีมชาติจีนจะแพ้ให้กับทีมชาติเวียดนาม ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า เมื่อ 30 ปีที่แล้ว เริ่มต้นจากโรคกลัวเกาหลี จนมาถึงตอนนี้ เริ่มที่จะกลัวทีมจากเอเชียกันแล้ว มุมมองท่านต่อมาครับ หวังว่าทีมชาติจีนจะแพ้นะ เพราะว่าถ้าหากเอาชนะเวียดนามได้ ทีมชาติจีนก็จะได้เงินโบนัส ซึ่งเป็นการสิ้นเปลือง ยอมแพ้ไปเลยน่าจะดีกว่านะ ชาวจีนท่านต่อมาคอมเมนต์เอาไว้ว่า แทนที่ผู้เล่นรุ่นเก่าด้วยผู้เล่นอายุน้อย เพื่อมุ่งสู่อนาคต ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ก็น่ากลัวอยู่นะ ฉันคิดว่ามันเป็นไปได้ที่เวียดนามจะชนะ จากนั้นชาวจีนท่านสุดท้ายก็เข้ามาตอบใต้เมนนี้ว่า จงมั่นใจและลบคำว่าเป็นไปได้ออกไปซะ ต่อมาเรามาดูคอมเมนต์ของชาวเวียดนาม ก่อนเกมการแข่งขันระหว่างทีมชาติจีนกับทีมชาติเวียดนาม ในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกรอบที่ 3 กันบ้างนะครับ โดยสื่อกีฬา On Sports ของเวียดนามได้รายงานว่า โค้ชปาร์คฮังซอเผย ทีมชาติเวียดนาม มุ่งมั่นที่จะเอาชนะทีมชาติจีน ในงานแถลงข่าวก่อนเกมการแข่งขัน โค้ชปาร์คฮังซอ ตั้งเป้าหมายที่จะเอาชนะทีมชาติจีน ในวันที่ 1 ซึ่งตรงกับวันปีใหม่ พรุ่งนี้คือวันที่ 1 กุมภาพันธ์ ซึ่งเป็นวันปีใหม่ทางจันทรคติของชาวเวียดนาม ซึ่งชาวเวียดนามได้ให้ความสำคัญกับเทศกาลนี้อย่างมาก ประชาชนต่างรอคอยเกมการแข่งขันที่จะพบกับทีมชาติจีน ทีมชาติไทยก็เคยเข้ามาถึงรอบนี้แล้ว แต่ยังไม่เคยเอาชนะใครได้เลย นี่คือการเข้าร่วมครั้งแรกของทีมชาติเวียดนาม และพวกเราต้องการที่จะเอาชนะในเกมวันพรุ่งนี้ ในส่วนของเหงียนกวงไฮกองกลางตัวเก่งได้ย้ำว่า ทีมกำลังพยายามอย่างหนัก เพื่อมอบชัยชนะให้กับแฟนๆ ในวันแรกของปีใหม่ จากนั้นก็มีชาวเวียดนามมาคอมเมนต์เกี่ยวกับประเด็นนี้มากมายเลยนะครับ โดยท่านแรกกล่าวว่า ก่อนเกมที่จะพบกับออสเตรเลีย โค้ชปาร์คอังซอก็พูดว่า จะมุ่งมั่นคว้า1แต้มมาให้ได้ เพราะว่าออสเตรเลียมีจุดอ่อน แต่พูดตามความจริงเลยนะ ตอนนี้ทีมชาติเวียดนามตกต่ำลงอย่างมาก เลกแรกว่าฟอร์มโหดแล้ว แต่ก็ยังแพ้ ทีมชาติจีนแข็งแกร่งกว่าพวกเรา ยิ่งถ้าหากพวกเขาหมดหวังแล้ว พวกเขาก็ยิ่งจะเล่นสบายมากขึ้น และพวกเขาก็ต้องการจะสู้เพื่อศักดิ์ศรีในนัดที่พบกับเวียดนาม มุมมองท่านต่อมาครับ เมื่อไม่นานมานี้ก็ประกาศว่าจะเอาชนะหรือเสมอกับออสเตรเลีย แต่โดนไป 4 ลูก คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า พูดตามความจริงเลยนะ เวียดนามเหลือแค่1นัด ที่สมเหตุสมผลพอที่จะเก็บแต้มได้ นั่นก็คือนัดที่พบกับโอมานในบ้าน ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ หลังจบการแข่งขันกล่าวว่า ทีมของพวกเราเล่นกันอย่างเต็มที่แล้ว ถึงแม้ว่าจะแพ้ในเกมนี้ แต่ผู้เล่นก็ได้รับประสบการณ์และบทเรียน และโค้ชปาร์คก็จะมีกลยุทธ์ที่จะนำไปใช้ในรายการต่อไป ชาวเวียดนามท่านต่อมามีมุมมองว่า ยังพยายามไม่พอ จำเป็นต้องวิ่งอย่างต่อเนื่อง และแน่นอนว่าต้องอาศัยโชคด้วย หวังว่าทีมชาติเวียดนามจะชนะนะ คอมเมนต์ท่านมาครับ ถ้าหากพบกับทีมชาติไทยแล้วยังแพ้ แล้วจะเอาชนะทีมชาติจีนได้ยังไง หรือว่าทีมชาติจีนอยู่ในระดับเดียวกับทีมชาติไทย ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า อย่าพูดว่ามุ่งมั่นที่จะเอาชนะ แค่พูดว่าพยายามให้เต็มที่ก็โอเคแล้ว มุมมองท่านต่อมาครับ ความต้องการและความพยายามคืออีกเรื่องหนึ่ง ส่วนชัยชนะก็คืออีกเรื่องหนึ่ง ชาวเวียดนามท่านต่อมาคอมเมนต์เอาไว้ว่า ตามจำนวนแฟนบอล 20,000 คนในสนาม มีความเป็นไปได้ 70% ที่จะสามารถเอาชนะทีมชาติจีนได้ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ เกวงอกหายและดุยมานยังไม่แข็งแกร่งพอ เกมรับจะเสียประตูอีกครั้ง มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า แล้วก็พ่ายแพ้ ขอบคุณแฟนๆ พวกเราพยายามอย่างเต็มที่แล้ว คอมเมนต์ท่านมาครับ ถ้าหากได้ 3 คะแนน ก็จะเป็นความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ วอนแฟนๆอย่าตั้งความหวังจนสูงเกินไป ชาวเวียดนามท่านต่อมาแสดงความคิดเห็นว่า อันที่จริงแล้ว สิ่งที่อยากได้มากที่สุดในตอนนี้สำหรับทีมชาติเวียดนามก็คือ การเอาชนะทีมชาติจีนในวันแรกของปีใหม่ เพื่อที่จะเป็นรางวัลตอบแทนความพยายามของผู้เล่นในช่วงที่ผ่านมา มันไม่ได้เป็นเพียงของขวัญอันล้ำค่าที่ทีมชาติเวียดนามจะมอบให้กับแฟนๆเท่านั้น แต่มันยังเป็นความสำเร็จครั้งประวัติศาสตร์อีกครั้งหนึ่งที่โค้ชปาร์คฮังซอได้ทำให้กับทีมชาติเวียดนาม ก่อนที่เขาจะกล่าวอำลาฟุตบอลเวียดนามหลังจากปีนี้ มุมมองท่านต่อมาครับ ในวันแรกของปีใหม่ ก็ยังคงต้องทำงานอย่างหนัก การไม่มีเกวงอกหาย ดุยมาน ดวนวันเฮา เกมรับของเวียดนามก็เหมือนกับคนแคระ ง่ายต่อการแทงบอล ในขณะที่ผู้เล่นจีนตัวสูงมาก คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า ต้องเอาชนะทีมชาติจีนให้ได้ในวันแรกของปีใหม่ 1,000% ความภาคภูมิใจของชาวเวียดนาม ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ แพ้มาทุกนัด ถ้าหากนัดนี้เล่นในบ้าน ซึ่งตรงกับวันแรกของปีใหม่ แล้วยังจะแพ้อีก มันคือความอัปยศอดสู ชาวเวียดนามท่านต่อมามีมุมมองว่า ทั้งผู้ฝึกสอนและลูกทีมพยายามเอาชนะให้ได้นะ คอมเมนต์ท่านมาครับ นั่งเพ้อฝันกันต่อไป ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า ก็ไม่เห็นว่าจะมีนัดไหนที่ไม่มุ่งมั่นเลยนะ และมุมมองของชาวเวียดนามท่านสุดท้ายครับ บางทีในวันพรุ่งนี้ ฉันอาจจะไม่กล้าดูในแมตช์นี้เพราะว่ากลัวแพ้ นี่คือความคิดเห็นเพียงบางส่วนที่นำมาฝากเพื่อนๆเท่านั้น ไม่สามารถเหมารวมว่าเป็นความคิดเห็นของคนทั้งประเทศได้ นำมาฝากเพื่อให้เห็นถึงทัศนคติของชาวต่างชาติและเพื่อความบันเทิงเท่านั้นได้โปรดใช้สติและวิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคอมเมนต์ของชาวจีนและชาวเวียดนาม ก่อนเกมการแข่งขันระหว่างทีมชาติจีนและทีมชาติเวียดนาม ในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกรอบที่ 3 หากเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับประเด็นนี้ เชิญคอมเมนต์ไว้ที่ใต้วิดีโอด้านล่างได้เลยนะครับ บางภาษาอาจจะใช้โปรแกรมอัตโนมัติในการแปลภาษา หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ถ้าหากชื่นชอบได้โปรดกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ผมวิเจคอมเมนต์จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติและเว็บไซต์ความคิดเห็น .com สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ